ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับนะผมนายบุ๋มกับรายการ OPZ TV นะครับนะครับอยู่ในช่วงของภาษาใต้ครั้งละ5คำนะครับสำหรับช่อนไปยิงไปมาเร็วเคมเร็วแรงเร็วนะครับนะโอเคครับก็วันนี้ก็จะมาซ่อนนะครับนะคำแรกเลยคำว่าหลบบ้านนะครับนะหลบบ้านหลบบ้านหลบบ้านนะครับนะไม่ใช่บ้านบุ้งมาแล้วเราหลบนะ หมายหลบบ้านนี่หมายถึงว่ากลับบ้านนั่นแหละนะครับนะเป็นคำว่าใช้สำหรับการกลับบ้าน นะครับนะ สงกรานต์ปีนี้จิลบบานิดนะแปลว่าสงกรานต์ปีนี้จะกลับบ้านหน่อยนะครับนะ คืนนี้ว่า ไม่กลางที่ออฟฟิศแล้วเดี๋ยวกาวาอีลบบ้าน คืนนี้ไม่กล้านอนที่ออฟฟิศแล้วนะครับนะกะว่าจะกลับบ้านนะนี่คือคำแปลนะครับลบนี่ก็คือลบไปแล้วลบหมายถึงกลับนะครับนะบางคนบอกว่าเอ้าแล้วหลบไม่ใช่หลบอ่ะพี่ ลบก็ลบไปแล้ว แต่ภาษาใต้ภาษาใต้เนี่ยมันแปลว่ากลับนะ นะก็โอเคนะก็จำเอาไว้ว่าหลบคือกลับนะ ไม่ใช่ว่าหลบบ้านในบ้านครับในบ้านมีบ้านกำลังพุ่งมาทางนี้หรือเปล่าให้ผมหลบนะไม่ใช่นะ นะหลบบ้านก็กลับบ้านนั่นแหละนะอย่าจำผิดนะครับนะ โอเคคำต่อไปนะครับนะคำต่อไปนี่อย่าทำเต้านะครับนะอย่าทำเต้านะครับนะอย่าทำเต้านี่แปลว่าอะไรก็แปลว่าอย่ายุ่งอะไร เวลาเพื่อนมายุ่งก็ไปมึงอย่าทำเต้าดินะมึงอย่ามายุ่งดีนะครับนี่คือคำแปลนะครับนะเวลาเพื่อน เรากำลังหงุดหงิดกำลังเฮิร์ตนะครับนะกำลังแบบไปจ้ามึงไม่มีใครอย่ามายุ่งกูตรงนั้นนะครับนะพอเพื่อนมาแตะตัวเหยียดผมมึงอย่ามาทำเต้านะ ไอ้เจ๊แม่มึงอย่ามายุ่งนี่นะนี่คือคำแปลนะครับนะ โอเคครับอย่าทำเต้านี่ก็แปลว่าอย่ายุ่งเลยนะใช้ในกรณีอะไรก็ได้ที่ อย่ามายุ่งกวน ภาษาง่ายๆก็อย่ามาเสือก <laughs> นั่นแหละนะครับนะโอเคครับ ก็ อย่างที่ว่านะอย่าทำเท่าก็แปลว่าอย่ายุ่งโอเค ต่อไปนี่ ล็องฉ็องนะครับนะล็องฉ็อง ล็องฉ็องคืออะไรครับพี่บูมไม่ใช่ลอดช่องนะล็องฉ็องนี่ก็หมายถึงว่าสับสนนะครับนะ ไอ้ย่าเอ้ยทำปลือดีว่า ข้อสอบปีนี้กูล็องฉ็องเม็ดแล้วนี่ นะครับนะทำยังไงดีวะข้อสอบปีนี้นี่กูสับสนไปหมดแล้ว นะทำไม่ถูกแล้วนี่มึงออกอะไรมาเนี่ย ว่ากูเรียนหรือยังนี่แล้วกูเรียนแล้วแต่กูจำไม่ได้นี่กูสับสนนี่นะก็ใช้เราก็มาสับสนนะครับสำหรับคำว่าล็องฉ็องนี่นะครับนะอะไรที่ว่าทำให้เราสับสนวุ่นวายเนี่ยไม่ใช่ล็องฉ็องนะไอ้ถนนกรุงเทพนี่มันล่องจ้องกาดเจ็ดบอมนะครับนะถนนกรุงเทพนี่มัน สับสนวุ่นวายกล้าไอ้เช็ดมากนะครับนะ ก็ใช้สำหรับคำนี้ได้นะครับนะต่อไปกับคำต่อไปนะครับนะคำต่อไปก็คืออย่าโชนะครับนะอย่าโชก็คือเงียบๆนั่นแหละนะเงียบๆมึงอย่าดังนี่มึงอย่าโชมึง มึงช่วยอย่าโจ้ดีดินี่ดอยมึงเตะบอลนี่มึงเตะบอลเสียงดังไตโอ้มึงอย่าโจ้ดีดินะครับนะมึงเตะบอลเสียงดังอีตายมึงอย่าเสียงดังดินะ มึงได้โปรดมึงช่วยอย่าทำอะไรที่มัน surround ที่ก็กู มันเสียงดังไม่เป็นแล้วนี่นะมึงช่วยอย่าโจเนี่ยกับคำว่าอย่าโจนี่แปลว่าเราสามารถใช้สำหรับอะไรก็ได้นะครับนะ อะไรก็ได้ไม่ใช่อะไรก็ได้แบบนั้นนะอะไรก็ได้ที่มันเสียงดัง นะครับนะเราก็ใช้คำว่าอย่าโจ นะครับนะ โอเคคำต่อไปก็คือคำว่าพันนั้นแหละ ทำพันนั้นแหละพันนั้นแหละคืออะไรก็แบบนั้นแหละนะครับนะพันนั้นก็คือแบบนั้นแหละก็คือแหละนี่แหละครับนะ อ่ะนี่ครับอย่างเช่นนักบอลคนนี้ครับกำลังเดิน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 ปุ๊บ สเต็ปเล็กน้อยเล็กน้อย ยิงเข้าไปแล้วไอ้ยามได้พันนั้นแหละนะครับนะแปลว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเป็นภาษาไอ้จ้ายิงเข้าไป พันนั้นแหละสุดยอดนะครับนะแปลว่ายิงเข้าไปแล้วนะครับนะลูกนี้ไอ้จ้าแบบนั้นแหละมันสุดยอดเลยนี่ มันเฉียบคมจริงๆนะแม่มันบาดลึกเข้าไปในดวงตาเลยลูกนี้นะ <laughs> นะครับนะพันนั้นแหละก็คือแบบนั้นแหละนะ สามารถใช้ในกรณีที่ว่าแบบ มึงสวยมากพันนั้นแหละ แบบนั้นแหละเวลาเราเล่นพวกเกม MOBA เวลา team fight กันนะแล้วว่าเวลาทีมเราเนี่ยได้เปรียบนะครับนะหรือว่าออกันนะครับปะทะกันแล้วชนะนะ พันนั้นแหละ แบบนั้นแหละ ใช้กับกรณีนี้ได้นะครับนะโอเคมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะคำแรกก็หลบบ้านนะครับนะแปลว่ากลับบ้านนะครับนะคำที่สองอย่าทำเต้านะครับแปลว่าอย่ายุ่งนะครับนะคำที่สามก็ล็องฉ็องนะครับนะแปลว่าสับสนวุ่นวายนะครับนะคำที่สี่อย่าโจนะครับนะอย่าดังมึงช่วยเงียบเงียบยิดนะครับนะ ส่วนคำต่อไปก็พันนั่นแหละนะครับนะพันนั่นแหละก็แบบนั้นแหละ โอเคครับก็ คง จบไปแล้วนะครับนะกับการมาสอนในวันนี้นะครับนะการมาสอนวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับห้าคำใช่ไหม ห้าคำมาแล้วนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะขอบคุณสำหรับไลค์ขอบคุณ subscribe ทุกท่านนะครับนะก็ใครที่อยากดูอยากแลอยากชมหรือว่าอยากอะไรก็ตามแต่คลิปอื่นๆเนี่ยนะครับนะก็มาแลได้ใน channel OPZ TV นะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับนะซึ่งใจการเนี่ยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมกับรายการ OPZ TV ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องมาติดตามแล้วเองนะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณสำหรับการแลคลิปครับผมนายบูม OPZ TV ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ